หยุดหยุดตกตกมาตั้งแต่เที่ยงคืน ช่วงเที่ยงคืนหนักอยู่นะโชคดีไม่มีลมแรงกันโชก ต้องได้ตื่นมาวิ่งไปดูลูกๆเจ้าโทนี่ก็มีบุญโซนหน้าบ้าน แรง ก็จะสาดนิดนึงตกๆเนี่ยมาจนถึงช่วงเช้านี่
ก็หยุดหยุด
นี่ก็คงทั้งวัน ฝนตกลงสวน ไปทำอย่างอื่นไม่ได้ก็มาปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ให้แช่มชื่นหัวใจกันดีกว่านะเป็น บัวอเมซอน ใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจ หลังๆมานี้เริ่มเอานะ เริ่มไม่ค่อยรู้จักพันธุ์อยากจะตามติดอะไรมากมายนะคะถ้ารู้เยอะก็จะเกิดกิเลสนะ
ไม้นะ
สมัยบอลสมัยเงินไหลมาก็ตามตามติด ซื้อมาตะพื้ตะพือ ใบละห้าร้อยแปดร้อยยังหน้ามืดซื้อมานะ เงินไหลมา ตอนนี้ก็เหลือต้นหนึ่งไม่กี่สิบบาท นะเราก็ได้ไม้มาเชยชมเนาะมาขยายพันธุ์มา มุมสีเขียวในบ้านนะ มันก็เป็นอะไรที่ฮีลใจได้ดีเหมือนกันโดยเฉพาะช่วงที่ เศร้าเงาเงาหดหู่นะ มาปลูกไม้ประดับมาเลี้ยงปลานี่ก็ช่วยได้เยอะเลย อ่ะ เราก็คิดว่าน่าจะเป็นบัวอเมซอนนะคะเดี๋ยวจะขึ้นภาพแทรกให้ดูนะ ไปเจอที่บ้านญาตินะเขาปลูกในน้ำขังนะคะเราก็ ยังไม่เคยเห็นบัวอเมซอนที่แบบสวยสะพรึงขนาดนั้นนะ ขนาดเป็นบัวธรรมดาใบสีเขียวนะ ช่วงที่เขาออกดอกนี่ก็โอ้โหดอกสีขาว สวยงาม ดูมีเสน่ห์นะคะเพิ่งเจอในแอปละ อเมซอนใบด่างด้วยนะ ด่างม่วงด่างขาวด่างเหลือง อ่ะเดี๋ยวก็ค่อยสอยมานะแต่ราคาก็ไม่แรงแล้วนะคะราคาก็แค่หลักสิบนะ แต่ก่อนหน้านี้ใหม่ๆนี่ก็คงจะเป็นหลักร้อยอยู่ แต่ก็เลยไปเจอเนี่ยไปเจอต้นเล็กๆของเขาก็เลย ถอนมาจากบ้านญาตินี่แหละ คือเขาขยายพันธุ์ค่อนข้างง่ายนะคะ ไอ้ตรงส่วนที่เป็นดอกน่ะพอไหลเลื้อยไปกับดิน เขาก็จะแตกเป็นกอใหม่เป็นต้นใหม่ออกมานะขยายพันธุ์ด้วยไหลก็ได้ด้วยเมล็ดก็ได้แยกกออะไรเงี้ยนะใส่ในกระมังผักแว่นนะ ก็ยังไม่ถึงเดือนดีนะนี่ จากเนี่ย แค่ครึ่งคืบนี่ก็โตมาเป็นคืบกว่าๆละก็ถือว่าโตไวใช้ได้อยู่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบบัวเลยกระถางนี่ก็เป็น กระถางต้นไม้ธรรมดาแต่ว่าเอาซีเมนต์มาปิดรูไว้แล้วก็สามารถจะเก็บน้ำได้นะตั้งใจจะมาปลูกให้น้ำพวกบัวเนี่ยนะคะอ่าก็เป็นอันว่าปลูกเหมือนบัวนั่นแหละค่ะเลี้ยงในน้ำขังนะ เพราะว่าบัวเมซอนนี่เขาอยู่ได้ทั้ง ดินโคลนดินเลนชื้นแฉะแล้วก็ เลี้ยงในน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาทรายมาท็อปซะหน่อย ใส่ทรายลงไปเพื่อน้ำใสนะคะแล้วก็ป้องกันเวลา อนาคตนะเราจะเอาปลาหางนกยูงที่เรากำลังขยายพันธุ์มาปล่อยนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงไม้น้ำนี่ที่มีน้ำขังนี่ก็ต้องระวังเรื่องของลูกน้ำยุงลายเนาะ เราก็จะเอาปลาหางนกยูงมาคอยกินลูกน้ำยุงลาย ทีนี้ เวลาปลาเขาแหวกว่ายคุ้ยเขี่ยดินนะมันก็จะทำให้น้ำขุ่นนะคะ เราก็จะมีเทคนิคก็คือ อ่าใส่ทรายท็อปลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วไม้บรรทัดเนี่ยนะคะ แต่ว่าพื้นที่ก็ควรจะมีน้ำขังเยอะๆหน่อยนะมีพื้นที่ให้ปลาได้อยู่อาศัยได้อย่างสบายนะคะถ้าน้ำน้อยเกินไปก็
ว่า
น้ำก็จะเกิดแอมโมเนียจาก ของเสียที่ปลาขับถ่ายออกมาเนาะน้ำก็จะเสียได้ง่ายมีผลดีต่อ พืชน้ำด้วยนะเขาก็จะได้ปุ๋ยจากพวกของเสีย ที่ปลาขับถ่ายออกมา เป็นปุ๋ยบำรุงพืชน้ำด้วยแต่ว่าถ้ามันเยอะเกินไปมันก็จะทำให้น้ำเน่าเสียนะคะ ปลาเราก็จะไม่รอดเนาะ ให้มีน้ำ พอสมควรนะคะ เพื่อไม่ให้ของเสียหมักหมมได้เร็วแล้วก็มีการเติมน้ำถ่ายน้ำด้วยเหมือนกันนะถ้าใครจะเลี้ยงปลาในหรือว่าใน
บัวบัว
อ่างที่ปลูกพืชไม้น้ำเนี่ยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอเติมทรายแล้วเกลี่ยให้ เสมอกันนะจะใส่ขึ้นมาสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนะคะอ่าประมาณนี้นะคะจากนั้นก็ไปหาเก็บก้อนหิน ก้อนกรวดแถวรอบๆบ้านเนี่ย เอามาวาง สร้างบรรยากาศให้เป็นที่อยู่ที่หลบซ่อนของปลานิดนึง ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเติมน้ำลงไป โชคดีช่วงนี้น้ำฝนเยอะนะคะรองน้ำฝนไว้ เดี๋ยวก็จะเอามาค่อยๆเติมลงมาเติมขึ้นมาจนถึงระดับนี้นะ เหลือไว้สักนิ้วหนึ่งถึงมานี่ก่อนนะคะเหลือจากขอบกระถางไว้สัก
ขอบขอบขอบกระถางเนี่ยนะคะ
หนึ่งนิ้วแม่บรรทัดนะคะเผื่อนะ เอาปลามาเลี้ยงแล้วปลาจะได้ไม่กระโดดหนีถ้าน้ำสูงเกินไปเนาะ แรกๆน้ำก็จะขุ่นแบบนี้นะคะไม่เป็นไรนะปล่อยไว้หรือใครใจร้อนอยากให้น้ำใสเร็วๆก็ตามเอาสารส้มมาแกว่งนะสัก
เอา
สองสาม นาทีน้ำก็จะเริ่มใส แล้วก็ ไม่มีผลต่อบัวนะสารส้มมันก็จะเป็นการฆ่าเชื้อในดินด้วยนะเขาว่าอย่างนั้นนะคะเห็นเขาว่าเราปล่อยสักพักเขาก็จะใสนะ
เดี๋ยว
สองสามชั่วโมงเขาก็จะเริ่มใสแล้วก็เดี๋ยวเราเอามากระชอนตาทีๆมากรองพวกเศษ เนี่ยที่ลอยอยู่เนี่ยออกได้นะคะ จะได้อ่างอ่างบัวอเมซอนนะที่เลี้ยงในน้ำนะคะ แบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวปลาหางยุงเริ่มโตนะอายุสักเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วก็จะเอาลูกปลาที่ขยายนะมาปล่อยในนี้นะคะ ก็ทำสภาพแวดล้อมให้เลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดนะ โอเคเนาะ หรือถ้าใครไม่อยากเลี้ยงในน้ำแบบนี้ อยากจะเลี้ยงแบบนี้เหมือนบอนนี้ก็ได้นะคะ บัวเมซอน แต่เขาก็จะชอบความชื้นหน่อย อาจจะมีกระถางรอง เก็บความชื้นไว้ข้างล่างนี้สักหน่อยนะคะ ช่วงระหว่างวันก็เติมน้ำนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องเติมเยอะก็ได้นะเพราะมันจะมี ยุงลายเนาะ หรือว่าเราจะเอาทรายเบสมาใส่ไว้ในนี้หน่อยก็ได้นะคะ ดิน ชุ่มชื้น ดินโคลนดินเลนก็ได้ หรือว่าจะเลี้ยงในน้ำแบบนี้ก็ได้สำหรับบัวเมซอนนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเข้ามาอัปเดตนะคะ
Yes!